ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง วันนี้นะครับเรามีเกมมาเล่นกันฮะกับเพื่อนๆผมนะฮะชื่อว่าฉุบแพ้ซวยใครที่เป่าฉุบแพ้เนี่ยจะโดนลงโทษกติกามีง่ายๆเลยก็แค่เป่าฉุบกันเองแล้วก็ใครแพ้ก็โดนโทษแต่เป็นฉุบเนี่ยจะไม่ธรรมดานะแต่เป็นฉุบแบบซีรีส์ดังที่มันเป็นฉุบสองข้างและบทลงโทษในวันนี้ก็คือจะให้เพื่อนเนี่ยโดนบงการโดยการที่เราแบบสั่งอะไรก็ได้ในที่สาธารณะผมได้ทำการเตรียมกับเดียวไว้แล้วว่าจะให้แบงค์แพ้โดยการซ้อมซักซ้อมกันมาแล้วสักนิดนึงเพื่อให้แบงค์มันแพ้ได้แต่ถ้าแบบแผนการมันแตกก็ไม่รู้จะยังไงใครจะโดนก็รอติดตามมาดูครับพร้อมแล้วไปหาแบงค์กันเลยครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมฉุบแพ้ซวยนะฮะกติกาง่ายมากคือการปล่อยฉุบแบบแบบ มา
มึงไงยังยิงยาวหรือหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม มา เอ้ยมองไม่เห็น หนึ่งสองสาม เลือกชูข้างนะ สามสองหนึ่ง
เรียบร้อยเดียวโดน
เข้าใจไหม
แบบนี้เหรอ
เออสองสองพอไหม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง เฉีย
เอ๊ะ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  สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่คือ
อันนี้ไม่รู้แบงค์โดนแล้ว
เดี๋ยวไอ้แม่ กูนึกว่ามึงจะออกก้อนกัน ขอดูหน่อยดิ ไอ้เหี้ยไม่เกินสอง
ตอนนี้ก็ได้ผู้แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แย่ แย่มาก
โอเคครับไปลงโทษแบงค์กันดีกว่าคือการบงการแบงค์ let's go โอเคแบงค์พร้อมยังพร้อมแล้วใช่ป่ะไปลุยให้มันทำอะไรดีวะซื้อน้ำแบงค์เดินไปร้านน้ำเดินไปร้านน้ำเออเดินไปร้านน้ำใช่ใช่ยืนยืนหน้าร้านยืนหน้าร้าน
ยืนยืนมองหน้าแม่ค้า
ยืนมองหน้าแม่ค้าเฉยๆเออแล้วก็กระโดดตบกระโดดตบฮีฮีด้วยฮีด้วย พอแล้วพอแล้วซื้อน้ำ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  ซื้อน้ำเปล่าซื้อน้ำเปล่าเดินไปเปิดตู้เย็น เออเปิดตู้เย็นแล้วก็ฮีต่อฮีต่อ กระโดดตบฮีต่อ กระโดดตบฮีต่อ เร็ว ฮีต่อฮีต่อ ฮีต่อ เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์ กินน้ำเยอะพอแล้วพอแล้วพอเห็นเห็นกลุ่มผู้หญิงประมาณมั้ย วิดพื้นโชว์ วิดพื้นโชว์ เอาเลยวิดพื้นโชว์เร็วๆ วิดพื้นโชว์ วิดพื้นโชว์เว้ยไม่ใช่ตรงนั้นดิขยับอีกโยอีกโยเอาข้างๆเขาเลยอ่ะข้างๆเขาเลย เอาข้างๆเขาไอ้เหี้ย วิดพื้นวิดพื้นเลยวิดพื้น ลุกขึ้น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 ถามว่าผมเก่งไหมครับผมเก่งไหมครับ
ผมเก่งไหมครับผมเก่งไหมครับ
ผม ขอบคุณเขาแล้วจะเหนียวมา ขอบคุณเขาแล้วจะเหนียวมา เดี๋ยวแบงค์เดินเข้าไปเลยนะแบงค์ แบงค์เดินเข้าไป ใช่ใช่แบงค์เดินเข้าไปเลยร้านนั้นนั่นแหละร้านขาวๆนั่นน่ะ เออทำดีทำดี ยืนมองหน้าเขา ยืนมองหน้าเขา เขาถามอะไรเปล่า ทำอะไรอ่ะกินโอโตดิ
ยืนเฉยๆ ยืนเฉย
ครับซ้อมมวยซ้อมมวยซ้อมมวย ยืนขยับไว้ขยับไว้ เอ้ยให้มองมองหน้าพี่เขามองหน้าพี่เขา เต้น เต้น สั่งสั่งของสั่งของค้อนหนึ่งอะไรก็ได้ มองหน้าพี่เขา อย่าแอคอย่าแอค แล้วก็โดดตบล้อกระโดดตบล้อแล้วก็ชี้ชี้ด้วย กระโดดตบล้อกระโดดตบล้อ กระโดดตบล้อชี้ชี้ด้วยชี้ด้วย โอ้ถามพี่เขาผมหล่อไหมครับถามเขาเลยผมหล่อไหมครับ
ครับผมตอบว่า
เขาตอบปะ เอาแบงค์จบแล้วมึงโดนเขาก็ทืบแน่ รีบซื้อแล้วรีบออกมาพอพอพอ เป็นไงบ้าง
เฮ้ยพี่เขาตกใจ เขาบอกว่าเขาเคยเจอมาไงแบบคนไม่เต็มสติอะไร
ใช่อ่ะ
เออเขาบอก
มึงดูไม่เต็มหรอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฉุบแพ้ซวยน้องแบงค์ของเราก็โดนวงการไปที่เรียบร้อยสุดยอดสุดมันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe พวกเราด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย